สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เช้าวันเสาร์นะคะ เรามากินข้าวต้มหมูกันนะคะเพื่อนๆ ค่ะวันนี้ก็อากาศตอนเช้าก็เย็นๆนะคะ วันเสาร์ ก็เลยนึกอยาก จะกินข้าวต้มนะคะ ลูกหลานก็ ปิดเรียนเสาร์อาทิตย์ ลูกหลานก็ไม่ค่อยสบายหลานก็ตัวร้อนเมื่อคืนนะคะ ก็เลย ต้มข้าวกินดีกว่าตอนเช้านะคะนี่ ต้มใส่หมูบดนะคะเพื่อนๆซื้อมา ครึ่งกิโล นี่นะคะ ต้มใส่ ข้าวหอมมะลิของเรานะคะแตกเม็ด ออกยางดีมากนะคะนี่ ข้าวมะลิของเราเองเนาะ ต้มให้มันแตกเม็ดอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ปรุงเครื่องใส่ ผักชีกระเทียมเจียวนะคะ ปรุงเครื่องใส่เกลือนะเพื่อนๆ จิมก็ต้มกินแบบนี้ประจำนะคะ นึกอยากก็ต้มกินนะคะนี่ มันก็จะเป็นกระเทียมเจียวนะคะเพื่อนๆเราก็จะใส่ กระเทียมเจียวนะคะ ไปด้วยจะได้หอมๆเนาะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลย อ่ะต่อไปเราก็ใส่ผักนะคะ หอมผักชีของเราเองนะคะ ผักที่เราปลูกเอง ซื้อแต่เนื้อหมูนะคะเพื่อนๆนี่เสร็จแล้ว ข้าวหอมมะลิ ออกยางเต็มที่นะคะ คนก็มาถือชามรอแล้วนะคะ หิวแล้ว เดี๋ยวชิมก่อนอร่อยไหม เอาชามลงมาใกล้ๆ คนละชาม ไหนเนื้อหมูวะแค่นั้นนะ อ่ะ เดี๋ยวมาเติมอีกเด้อ อ่ะ ร้านเมื่อคืนกับตัวร้อนเช็ดให้ตัวให้สองทีหลานให้กินยา ยายก็เสียงอย่างนี้แหละ แต่ไม่ได้เป็นไรหรอก อ่ะกินข้าวต้มกันวันนี้ อ่ะต้มเสร็จแล้วก็กินเลยแหละเพื่อนๆกำลังร้อนๆเลยนะคะนี่ <laughs> กินให้มันแล้วเลยนะ กินแล้วจะได้ไปทำอย่างอื่นต่อนะคะ กินก็ยากกำลังร้อนๆอยู่ <laughs> นะเพื่อนๆมากินด้วยกันนะคะ